สวัสดีค่ะ เนยจากร้าน MANTRA Crafts นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เนยจะพาทุกท่านมาชมกับชุดปฏิบัติธรรมของทางร้านกันค่ะ ซึ่งบางคนยังสงสัยอยู่ว่าชุดปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจะโป๊หรือเปล่า มันจะบางไหม ใส่แล้วจะยังไง วิธีสวมใส่เป็นยังไง โดยในคลิปนี้นะคะเนยจะพาทุกท่านมาหาคำตอบกัน เดี๋ยวไปชมข้อมูลต่างๆในคลิปกันได้เลยนะคะ ของแท้จากทางร้าน MANTRA Crafts จะต้องเป็นผ้าฝ้ายทอมือเข็นมือเท่านั้นนะคะ โดยไม่มีเส้นใยจากโรงงานผสมค่ะ ซึ่งเนื้อผ้าจะมี texture ที่สวยงามและมีความหนาในตัว ต่างจากเนื้อผ้าแบบทั่วๆไปค่ะ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ